ก็เลยว่า
งวดนี้บ่แม่นสิแตกสามตัวพนำพุ่นติพ่อ
พ่อก็อยากให้แตกสามตัวอยู่เพราะว่ามันเกิดเรื่องบ่เคยเกิดเรื่องเกิดเรื่อง
เออ แล้วที่เข้าสูตรพ่อ สูตรบนนี่เนาะสูตรเทวดานี่
แม่น
สองตัวบ่ต้องกลับ
คัน กับพี่น้องลองเบิ่งเด้อ คันแม่นว่า
สวัสดีจ้าพ่อสวัสด
สวัสดีครับแอดมิน FC กันเด้อเป็นจังไดน้อ
ค่ะ ใกล้สิฮอดมื้อออกแล้วเด้
ใกล้สิฮอดมื้อออกได้แอดมินต้องมาตามตลอด
ค่ะ
มาตามตลอดเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา มันเป็นจังไดก็พิจารณาเบิ่ง แต่ว่าเด็กออก14ออกอยู่ขาแม่สี แดงจึงครึ่งพอบ่ตัวบ่หยังหรอก
อืม
ตกใจหนึ่ง แดงแห้ง
14ติ
14ขึ้นอยู่ขาแล้วแต่ว่าพอเลขสูตรพอมีเลข14หรือสิเป็น1มันจะไข่เขียนมันจะไข่คือเด็กเกียรติเลย
จ้า จ้า
แต่คันเป็น74น่ะคันเป็น74พอก็มีในสูตรน่ะ74
74ก็มี
มี74พร้อม
โอ้
นั่นน่ะพี่น้องพิจารณาเมื่อ
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันบ่พ่อ
1กับ7 เขาว่าตัวเดียวกันก็ว่ามันแม่นดีบ่ถ้ามันออก74น่ะแม่น
อืม งวดนี้ ต้องคิดว่าสิมาในสูตรบ่พ่อ
คิดว่า มันมาในสูตรคิดว่ามันเกิดอุปสรรคหลายอย่าง
โอ
คิดว่า
้
มันต้องมาแน่นอนนี่แหละเขาว่านั่น หวยมันสิเข้าชุดใหญ่มันสิเข้ามาช่วงใหญ่ๆนี่
เขาว่าบ่
พี่น้อง FC สิได้เงินกันนี่
เขาว่าจั่งซี้ติพ่อ
มันต้องขึ้นมันต้องมีหยังมาจักอย่างมันก็เกิดอีหลี
มารบ่มีบารมีบ่เกิดบ่
แม่นมีม่านมีม่านมีบารมีจังสิเกิด
อื ม จ้า
กับพี่น้องก็พิจารณาเบิ่ง นี่พ่อก็บอกให้ฟังตาม โว้ยเขามาก็โดนเลยโดนตึงเลย
โอ้มารมาผจญติพ่อ
ม่าน บักใหญ่เลยโทโร่เลยพอหนาบ่ชื่นตาบ่หวานนี่อย่าว่าพอเด้อเพราะว่า
อืม
พ่อก็ไปเจอม่านมาแล้ว แต่พ่อก็ทำ
อืม เขามาใส่ร้ายบ่
ให้ดี เขามาใส่ร้ายป้ายสี
อืม
แบบเรื่องบ่เป็นแต่เกิดมันก็เกิด
ค่ะ
ขนาดมาแต่ขายของเมื่อยๆ ก็ยังอดเว้าบ่ได้
มาแต่ขายของเขาก็มาเว้าให้เลยบ่
เขามาเว้าเลย เขามาว่า
อืม
ให้เว้าว่า เขามาบอกว่าอัน เมียของพ่อนี่ได้เบี้ยหมาเขาบอก
อืม
นั่นล่ะ ทั้งที่เมียนั่น บ่ได้เบี้ยหน้าจังซี่นะ
จ้า
บ่นึกว่าเห็นว่าเบี้ยคนใส่เสื้อแขนยาวเพิ่นว่าแต่เมียนั่นไปหาอัน
อื ม
ใบอันนั้นมา ใบหยังใบเตยมาใส่
จะ
รักแร้ หมาก็เห่า
อืม
เราก็ฮ้ายนะฮ้ายหมานั่น บัดนี้อยู่บ่เหิงอะหมาเขาบ่ซัก ถือเบียร์มาทางไหนบุ
ภายในมื้อนั้นติพ่อ
เขาได้เหมือนนั้นเขาถ่ายรูปไว้เขาว่า เขาถ่ายรูปไว้
อืม
เขาเลยมาถามเหมือนเขาคันคนบ่สงสัยกันเขาบ่มาถามฮอดเรือนดอกพี่น้อง
คนต้องแบบ
ถามก็ถามดีๆบ่ได้ว่ากัน
สิ ถาม
พี่
ก็บ่ได้ว่าเนาะแต่ว่า
ถามก็บ่ได้ว่าก็ถามดีๆแหน่
เพิ่นได้ถ่ายทันบ่ถ่ายรูปถ่ายหยังว่าคนมาเบียหมา
บ่มันถ่ายโทรศัพท์แต่ตายเพราะโทรศัพท์
อืม
โทรศัพท์พอตายแล้ว
บ่ของเขาน่ะ
ของเขานั่นเขาถ่ายจังได
เขาว่าเขาทายฝรั่งเขาทาย
เขาบ่ถ่ายเขาว่าเขาเห็น เขาว่าเขาหลังนั่นเขาทายเขาว่า
อืม คันเขาถ่ายก็ให้เขาเอาที่ร้านเขาถ่ายมาให้เราเบิ่ง ว่าถ้าว่ามันแม่นเราบ่แม่นบ่ล่ะคันบ่แม่นเรานั่นเราอาจจะเอาเรื่องคืนก็ได้เนาะพ่อเนาะ
นั่นล่ะ ก็พ่อก็ เลยคิดว่าเขามาถามว่านั่นเขาสงสัยอะนะเขาเลยมาถามแต่ว่าสงสัยเขาบ่มาถามฮอดเรือนดอกเขาถามว่า
จ้ะ
ถามเราก็บ่ได้ว่า
เออเห็นคนเดียวหมาบ่
อืม
คนนั่นสูงๆแม่สูงก็สูงอยู่แล้ว
จ้ะ
ทั้งนี้จนอดเว้าบ่ได้ว่าเจ้าจะไปหาเรื่องใส่จังซั่นจังซี่หลายก็เลยว่านะ
อืม
มันบ่ถูกเด้เพิ่นว่าเพิ่นเลยเว้ามาว่าคันเจ้าจะเว้าได้ แต่กี้อั่นคนที่เขาอยู่กับแม่สมกับอั่นกับอั่น ยายสมได้หยังมาบ่เคยผิดเคยเถียงนะจากกันไดบัดหาเจ้าก็มาอยู่นั่นผิดเถียงกัน เอามันสิเกี่ยวบ่พี่น้อง
อืมคนละเรื่องคนละประเด็นเนาะ
นั่นแหละ คนละเรื่องเลยผมนี่ให้พ่ออั่น ขออั่นสอบถามแหน่เขาบอกพ่อฟังนำแหน่เพราะบ่พ่อบ่รู้เรื่องกฎหมายเนาะ
อืม
แต่เขามาเว้าจั่งซี้บัดนี้ผิดกันญ้อน เขาเลยว่าคันบ่มีเจ้านั่น
อืม
พี่น้องข้อยก็บ่เคยผิดเคยเถียงกัน
ค่ะตามกฎหมายก็ต้องมีหลักฐานคันสิปรักปรำ
เออ แม่นคันมียายสมมานั่น คันยายสมบ่เอาพ่อนั่นก็ พ่อก็บ่ได้มาอยู่นี่ นี่คันเลาว่าคันบ่มีเลานั่นพ่อสิบ่ได้มาอยู่
อืม
เออหรือว่าเลาเป็นครูวงการของแม่สมบ่
อืม
เออ จั่งซี้ล่ะ
บัดนี้ ก็เลยเอิ้นว่ามารผจญบ่พ่อก่อนเลขสิออก
มารผจญพี่น้องเอ้ ย ก็เลยว่า
งวดนี้บ่แม่นสิแตกสามตัวนำพู้นติพ่อ
พ่อก็อยากให้แตกสามตัวอยู่เพราะว่ามันเกิดเรื่องบ่เคยเกิดเรื่องเกิดเรื่อง
เออ แล้วสิเข้าสูตรพ่อ สูตรบนนี่เนาะสูตรเทวดานี่
แม่น
สองตัว
คัน
บ่ต้องกลับ
กับพี่น้องลองเบิ่งเด้อคันแม่นว่า514นี่
จ้ะ
กับไอ้73เด้อ73เด็ก1กับเด็ก7มันตัวเดียวกัน
อืม
โอ้ย74บน73 74เขาเว้าผิด
มันสิออก73
คือออก
1474
เออ
เพราะว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
1กับ 7ตัวเดียวกัน
สูตรพ่อนี่พ่อได้เน้นให้บ่จ้างวดนี้
เน้นก็สิเน้นให้มี14
อืม
แต่ว่า14กับ74พออยากให้เน้นให้อยู่74
ให้เน้นบ่พ่อ
เน้น
อืม
14กับ74ให้เน้นให้แน่
มื้อนี้เอาตัวเน้นแล้วเนาะ
แม่นเพราะว่า
ผู้งวดพ่อบ่เน้นเด้ผู้งวด
มันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วโอ้ย
จ้า
พี่น้องเอ้ย เขานั่นหาเรื่องคนนี้เขาจะเอาพยาบาลมาเว้ากันว่าซั่น
มื้อแลงก็เอาคลิปมาเปิดเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
มื้อนี้ จังว่าพ่อก็เลย ปวดหัวเลยมื้อนี้ โอ้ยเป็นบุญเลยพี่น้องเอ้ย
พ่อสวัสดิ์เลยปวดหัวเลยติ
ก็เลยว่ามันก็บ่ได้เบิกบานน่ะเนาะ มันก็บ่เบิกบานน่ะเพราะมันเป็นลักษณะนี้ขึ้นมาแล้ว
จ้า
เออมันก็จะได้เว้ากันอยู่หัวแลง เขาก็คือจังหาเรื่องใส่พ่อคักอีหลี
เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านก็สิตัดสินให้เนาะพ่อผู้ใดผิดผู้ใดถูก
แม่น นั่นล่ะเพิ่นว่าเว้ายาวเด้บัดนี้เออ
เห็นหน้าไผเว้าเบิดบ่พ่อ
เว้าไปเบิด
อืม
เขาว่าเขาถูก แล้วพ่อก็บ่รู้เรื่องดอกเพราะว่าคันเขาเห็นคนเอาหมาเอาข้าวให้หมากินนั่น คันเป็นหน้าพ่อนี่พ่อว่าพ่อสิไปเข้าคุกเอง บอกเขาเลย
อืม จ้า
ให้ไปเปิดอยู่อันนั้นเลย
ค่ะ
จะไปทางไหนบุ
บัดนี้พ่อสิไปเข้าคุกให้เลยคันเป็นหน้าพ่อไปเบีย
แม่นแม่น
เออถ้าบ่แม่นเด้บัดนี้
เอาบ่แม่นพ่อจะเอาคืน
จ้า
คือบ่พี่น้องซอยอันคอมเมนต์มาได้เด้อ
เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดอิหยัง
แต่ว่ามาหาเรื่องเฮาเนาะ
หมูหมาเป็นหมาเป็นหยังไผอยากไผฮักไผก็ฮักเบิด
จ้า
ไผเลี้ยงไผฮักเบิด เป็นแมวเป็นหมูเป็นหมานี่พ่อ
แต่บ้านพ่อก็มีสัตว์เลี้ยงคือกัน
แม่นมีกันแมว
เนาะคนฮักสัตว์คือกันแม่นบ่
เป็นหยังคือมหายน
จ้า
ไผสันบ่ถือไปถามแนวนั้นก็บ่ถือเจ้า
ว่าบ่ให้แล้ว
เบียร์หมาบ่
บ่อยากขยาย
เห็นคนมาเบียร์หมาบ่ มันเป็นคำนี้มันเป็นคืออย่างคำมันผิดกันอยู่แล้ว
จ้า
พ่อเขาทนมานี่ทนมาตลอด เขาโจมตีพ่อตลอด
นั่นล่ะพ่องวดนี้ลาสิเข้าน่ะ
นั่นน่ะ
ส่ง
ให้เขาเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
เออนั่นเจ็ดเจ็ด
มื้อนี้พ่อเน้นเนาะเน้นให้
ว่าอยากได้อีกตัวหนึ่งมาเขียนใส่ในหน้าเด็กสามตัวนี่มากแห้งแท้
ค่ะพ่อยกให้เบิ่งจักบาทแน่จ้า
ๆ774กับ14เนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่แหละ
สามตัวนี่
เอาหา
514นี่เนาะพ่อเนาะ
หามันเขาตึมมัน
โอ้
ว่ามันก็บ่แน่เด้ แต่พอ
คักตัวงวดนี้
คันมันเข้ามาพี่น้องกันได้เงินมานั่นเพราะน้องพี่น้องดีใจอะฟ้อนเองน่ะเด้อ
ฟ้อนเลยบ่
ฟ้อนเลยพอก็อีฟ้อนบ่ได้ครับมีแต่เรื่องเอาเรามาหานำ
เดี๋ยวก็
ซักหลาย
เขาก็แพ้ไพ่ไปเองเนาะพ่อเนาะคือเฮาบ่ได้เฮ็ดผิดตรงนั้น
แม่น
ดีบ่ดีเฮาอาจจะเอาเรื่องคืนก็ได้เพราะว่ามาปักปำเฮามันบ่แม่นที่สิมาปักปำเนาะ
ย่างมาฮอดเฮือนเลยพี่น้อง
จ้างวดนี้ลาสิแตกนั่นพ่อ
สาธุให้มันแตกนะ
แตกตรงๆสูตรบนนี่เด้สูตรเทวดาบ่ต้องกลับนี่เนาะ
มันเข้าเนี่ย
ค่ะ
ให้พี่น้องคนไหนเงินเนี่ย
บนอย่างเดียวนะคะ พี่น้องแคปไปโจดไว้เนาะค่ะ 10 14 15 16 นะคะ 70 74 75 76คันผู้ใดมักวิ่งกลับไปวิ่งเนาะค่ะอันเลขฟันพ่อกับ14ตรงกับสูตรเทวดาคือกันเนาะค่ะ แล้วตัวเน้นพ่องวดนี้พ่อเน้นเด้งวดนี้
เน้นครับ
เน้น14นะคะ เน้น14กับ74
แม่น
จะเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะชอบค่อยตาม เป็นสูตรของพ่อสูตรเทวดานี่เขาอยู่เบิดปี แต่ว่าห้ามพลาดแม่นบ่จ้ะพ่อ
แม่นแม่นคันมื้อนี้ก็สิเน้นไหนเนี่ยพอเบิดอารมณ์
ซ้ำนี่ล่ะซ้ำนี่
อารมณ์มันเสียก็เลยมันอยากหายในใจ
จ้า
พ่อก็เลยว่าเน้นให้เลยโลดดีกว่า
เด็ดขาดไปเลยเนาะพ่อเนาะ
เด็ดขาดไปเลยพ่อจะออกเด็ดขาด
คือมีเรื่องบ่ดีเข้ามาแล้วบัดสิมีโชคนี่พ่อมันสิเป็นจังซี่ล่ะทุกขลาภเขาเอิ้นเนาะ
แม่น
จ้า
คันถือก็ถือใหญ่
ย่างมาตาม
คันถือ
ก็ถือใหญ่
ออกตรงๆเลยเนาะพ่อเนาะ
ฟังอยู่ซื่อๆล่ะ
เพราะว่างวดที่แล้วนั่นสูตรเทวดาบ่มา
บ่เข้ามันไปเขาเลขเงินพ่อมาบอก
เขาสิเป็นแบบสูตรสิเป็นแบบว่าเพิ่นสิให้แบบเข้าปุ๊บว่าสมมุติว่าเว้นงวดต่อมาสิเข้างวดนี้ล่ะคืองวดต่อมา
แม่น
ต้องจับตาเบิ่งดีๆ เนาะ อย่าพลาดเด้อค่ะ
พ่อยิ้มก็บ่ออกมาได้เด้อ พ่อก็ได้
ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณพ่อสวาทหลายๆ จ้ะพ่อ
โชคหมาน โชคหมาน ร่ำรวย ร่ำรวยครับ สวัสดีครับ
ยืนให้ทายอ้วน <laughs> ยืนว่าซั่น เป็นแนวทางพ่อสวาทเนาะค่ะพี่น้อง แคปไว้จดไว้นะคะ สูตรพ่อสวาทเนาะค่ะ สูตรเทวดา 10 14 15 16 70 74 75 76 นะคะ ฝันกัน 14 กับ 514 เนาะค่ะ ชอบค่อยตามเด้อพี่น้อง บ่มักกะผ่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พ่อเน้นให้ 14 กับ 74 เนาะค่ะ เดี๋ยวมีแนวทางอันใดอีก หรือว่าพ่ออัปเดตจั่งใดอีก จันจิราสิมาตามให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้จันจิรานำเด้อค่ะ งวดนี้